วันนี้เราพาซ่าจะชวนเพื่อนๆมาทำพิซซ่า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 ถ้าชอบเยอะก็ทานเยอะไปเลยนะคะ ไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่า
เราทำครั้งแรกเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ
ขอให้สำเร็จเถอะ Yada pazaa สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับรายการ Yada pazaa ค่ะ วันนี้ Yada pazaa จะชวนเพื่อนๆมาทำพิซซ่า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 โอ๊ยซ่าเกินไปแล้วค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ วันนี้เราจะชวนทุกคนมาทำพิซซ่านะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะมาทำพิซซ่าครั้งแรกเลยเนาะ
ใช่
ยังไม่เคยทำมาก่อนเลย เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะรอดไหม
หรือว่าจะทำสำเร็จหรือเปล่า
ถูกต้อง ไหนเรามาดูส่วนผสมกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง
อันแรกก็คือชีสนะคะชีส
ชีสนะคะ มอสซาเรลล่าชีสนะคะ แป้งพิซซ่านะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็นี้เดี๋ยวเราจะมาลองทำแบบว่าเป็นขนมปังนะคะ
ขนมปัง อุ้ย
แล้วก็มีอะไรอีกคะลูก
อันนี้คือส่วนผสมจะเอามาตกแต่ง
อันนี้คือท็อปปิ้งมันก็คือไส้กรอก
งามๆค่ะ ใช่ค่ะปูอัด
ปูอัด
หนูชอบกินมากเลยค่ะแล้วก็แฮม
แฮม ส่วนด้านนี้ก็คือมีอะไรบ้าง
อันนี้คือพริกสีเขียวหวานๆนะคะ
พริกหวานและอะไรอีกคะ
พริกหวาน อันนี้tomato
tomato หรือมะเขือเทศนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ส่วนอันนี้
ไม่รู้เลยค่ะ
เขาเรียกว่าหอมใหญ่นะคะ
อ๋อ อันนี้หนูรู้แล้วค่ะข้าวโพด
ข้าวโพดก็ของโปรดหนูอีกนั่นแหละใช่ไหม
ไม่ต้องบอก ใช่
เดี๋ยวเราจะมาเตรียมตัวทำกันเลยนะ
โอเค
เตรียมเลยนะ พร้อมนะ โอเค
ขั้นตอนแรกเราก็จะมาหั่นขอบขนมปังกันนะคะ นี่ค่ะจุ้ยใช้มีดของเด็ก
ค่ะ
ไม่แนะนำให้ใช้มีดของผู้ใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะบาดมือเอา
เพราะว่ามันอันตราย ใช่ เดี๋ยวมันจะบาดมือนะคะ เด็กๆต้องใช้มีดแบบนี้เนาะ
บาด แบบนี้
โอเค
มีดพลาสติก
ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเตรียมแป้งพิซซ่านะคะ
จะได้เลย
แล้วก็เราก็จะทำด้วยแป้งขนมปังด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราก็มาหั่นขอบขนมปังออกก่อนนะคะ
ตอนนี้เราก็หั่นตรงขอบของขนมปังเสร็จแล้วนะคะ
จ้า แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาทำพิซซ่าที่แป้งพิซซ่านี้ก่อนนะคะ
อันใหญ่ๆใช่ค่ะ
โอเค ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะมาทาซอสมะเขือเทศลงไปก่อนเลยค่ะ
ค่ะมา
ทาลงไปให้ทั่วเลยนะคะ ถูกต้อง
ถ้าชอบเยอะก็ทานเยอะไปเลยนะคะ เนี่ย หนูชอบเยอะมากก็เลยทาเยอะไปหน่อย
ใส่ท็อปปิ้งเลยค่ะโรยลงไปเลยอยากใส่อะไรบ้าง
อยากใส่อะไรมากก็ใส่ไป ใส่ไป ใส่ไป ใส่ไป
อันนี้เราจะทำให้หม่าม้ากับป๊าป๊าใช่ไหมแผ่นใหญ่
ใช่
ใส่หลายๆอย่างนะคะ ดูท่าใส่
ใส่ลงไปหน่อยก็แล้วกันหน่อยก็หน่อยก็
<laughs> ถ้าใส่เซ็กซี่เหลือเกิน โอเคค่ะ แล้วก็มาใส่เป็นพว
ผักผลไม้
กมะเขือเทศ
อ๋อใช่ใช่
ใส่ข้าวโพดด้วยเนาะ อันนี้ค่ะ เราทำอันนี้ก่อน เยดาชอบกินหอมใหญ่ไหมคะ
ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะคะ
โอเค
ผิดอีก
งั้นเราโรยมะเขือเทศหน่อย เสร็จแล้วเราก็ใส่ช
ชื่อี
ส ชอบเยอะๆก็ใส่ไปเยอะๆนะคะ โรยให้ทั่วเลยค่ะ
อะไรแบบ
โอเค เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาไปเข้าเตาอบกันเลยนะคะ
เรียบร้อยค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราเอาไปเข้าเตาอบนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาเข้าเตาอบกันเลยนะคะ
ไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่า
เราทำครั้งแรก เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ
ขอให้สำเร็จเถอะ
ยาดาค่ะ
นะคะอยากกินอยากกิน
รอแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ระหว่างรอเดี๋ยวเราจะมาทำพิซซ่าจากแป้งขนมปังกันนะคะ ถ้าชอบทาซอสก็ทานะลูก ถ้าเราไม่ชอบทาซอสก็ไม่ต้องทาใส่ท็อปปิ้งเลยก็ได้
หนูอยากลองทาซอสดูอยากทาซอสมาก
โอเค เราจะทาซอสก่อนนะคะ อันดับแรก โอเคค่ะ อีกอันหนึ่ง อีกมือนึงจับขนมปังนะลูก จะได้ไม่เขย่า ทาซอส โอเค เสร็จแล้วเราก็เริ่มใส่เป็นพวกท็อปปิ้งที่เราชอบทานค่ะ
ชอบปูอัดนะคะ
ค่ะ
อัด
อีกอันนึงทำให้ป๊าป๊าเราก็จะใส่พริกใส่หอมให้ป๊าป๊าด้วยเนาะ โอเคค่ะ ของป๊าป๊าก็จะใส่พวกหอม ก็โรยพริกหน่อยนะคะ ได้ด้วยนะคะ
เรียบร้อยค่ะอันแรกอัน
รู้สึกจะโรยนอกขนมปังหมดเลยนะคะ โอเคค่ะ
ไปเกือบกิน
เดี๋ยวเราก็จะมารอเข้าอบอีกทีหนึ่งนะคะ
นี่ ค่ะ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 
มายืนทำอะไรตรงนี้คะ
ใกล้แล้วค่ะทุกคน
ใกล้อะไรคะ
ใกล้เสร็จแล้วค่ะ
จริงเหรอ ว้าว
เฮ้ย
ใกล้แล้วค่ะทุกคน
ทุกคนค่ะพิซซ่าเสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ
ว้าว
เชฟทำเองเลยค่ะ
หน้าตาโอเค เดี๋ยวเรามาชิมกันนะว่ารสชาติจะเป็นยังไงจะอร่อยไหม
โอเค
เดี๋ยวต่อไปเราก็จะลอง เอาแบบเป็นแป้งขนมปังนะคะ ได้เวลาชิมแล้วจ้า อันนี้เป็นทำจากแป้งพิซซ่านะคะ แบบบางนะคะ นี่คุณแม่ตัดแบ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ไหนลองชิมสิลูก เป็นไงคะ จริงเหรอ
ดูนิ้วสิ
โอ้โห อร่อยไหมคะ เต็ม10ให้เท่าไหร่
1 ล้านเต็ม1 ล้าน
โอ้โห อันนี้ เป็นพิซซ่าที่ทำจากแป้งของพิซซ่านะคะ เป็นแป้งสำเร็จรูป แล้วก็ตอนนี้ที่เราอบอยู่อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นทำจากแป้งขนมปัง เดี๋ยวพิซซ่าที่ทำจากแป้งขนมปังเสร็จเราจะมาชิมกัน แล้วให้ญาดา ลองบอกดูนะว่าทำจากแป้งพิซซ่าสำเร็จรูปกับแป้งขนมปังอันไหนอร่อยกว่า นี่ค่ะ พิซซ่าจากแป้งขนมปังตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาออกมาให้น้องญาดาชิมกันนะคะ ใช่ค่ะ เสร็จแล้วลูกนี่ น่าทานมากเลย
มันเหมือนพิซซ่าของจริงมากกว่า
เสร็จแล้วค่ะ พิซซ่าจากแป้งขนมปังนะจ๊ะทุกคน ขอบก็จะเกรียมๆนิดนึงนะคะ <laughs> ทำครั้งแรกอะเนาะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลยค่ะทุกคน
โอเคค่ะ คุณแม่หั่นให้เรียบร้อยละ ลองชิมดู
จะลองชิมดูกันนะคะ โอ้ยโอ้ย
ถือดีๆนะลูก
ค่ะ
โอ้โห กรอบมาก โอ้โห ชีสยืดมาก เป็นยังไงคะ
เรียบร้อยอร่อย
อร่อย <laughs> หนูชอบแบบนี้หรือแบบแรกคะ
สองอันเลยค่ะ
ชอบสองแบบเลยเหรอ แสดงว่าวันนี้เราทำพิซซ่าครั้งแรกผ่าน
Y E S yes
Yes โอเค <laughs> วันหลังเรามาทำกันใหม่เนาะ อุปกรณ์ก็ไม่ยุ่งยากอะไรเนาะ เผื่ออยากทานพิซซ่าแบบหน้าแน่นๆนะ อยากใส่อะไรเราก็ใส่เองได้เลยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมเอาไปลองทานกันนะคะ ง่ายมากเลยค่ะแถมยังอร่อยด้วย
ใช่ แล้วก็ของก็สามารถหาซื้อได้ง่ายมากเลยนะคะ ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไปทานกันแล้วนะ เพราะว่ามันกำลังร้อนๆเลย โอเค งั้นวันนี้เราลาเพื่อนๆก่อนจ้า
ใช่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ Yada Pazaa ต้องขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Yada Pazaa เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ขอกินด้วยได้ไหมเนี่ย ว้าว เงี้ยว
Yada pazaa ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Yada pazaa เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ